ซูซันกับมนหนองตำลึงเป็นคู่ที่16นะครับ กรรมการให้สัญญาณชกนะครับตอนนี้นะครับแดดร่มลมตกนะครับจากตรงนี้ต่อยเต็มที่นะครับมนเดินไปหาเพื่อนนะครับก็เดินกับหนองตำลึงหรือเปล่ามน ซูซันขยับมนขยับเข้ามาหา โอ้ตอนนี้ เอาละครับตอนนี้ มนบอกว่าขาอ่อนไปนิดหนึ่ง อาจารย์หมึกระวังถอยออก นะครับตอนนี้ จากเกมกำลังสนุกนะครับที่เดินไปเดินมานะครับอยากจะชมมวยปิดตาเชิญทางนี้เลยนะครับ มวยกำลังสนุกนะครับเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาแล้วอ้าวแล้ว มาแล้วนะครับนะอาจารย์ศรีชังมาแล้วนะครับ อาจารย์วิสันครับเชิญทางนี้เลยนะครับเอาอาจารย์วิสันอยู่ทางโน้นครับแต่งตัวเลยนะครับอาจารย์ครับ อาจารย์เชิญทางนี้นะครับ อาจารย์มาแล้วนะครับป้ามวยมนก็เริ่มสนุกนะครับข้างล่างก็จะเดินมาหากันแล้วนะครับอาจารย์ แซวอาจารย์เล่นหน่อยครับ ครับ ตอนนี้เกมกำลังสนุก ตอนนี้ยังไม่ใกล้กันนะครับอยู่ห่างๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเหมือนไม้ไทสันกับพ่อลูซิลอีกครับอยู่ห่างๆหน่อย นะครับตอนนี้ข้างบนก็สนุกข้างบนก็สนุกแล้วอาจารย์บึกระวัง โอ้โหเนี่ย มนอันนี้นะครับปิดตานะครับเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้แกล้งนะครับ ไม่ได้แกล้งครับ ไม่ได้แกล้งครับอาจารย์ครับ เปลี่ยนชุดเลยครับอาจารย์ อาจารย์ศรีชันครับเปลี่ยนชุดเลยครับ ตอนนี้นะครับนะครับตอนนี้ไม่ยังสนุกมากครับ นะครับหากางเกงมานะครับให้อาจารย์สวยๆนะครับสองตัวนะครับ หมดยกเอาพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงเอาบนน้องกันครับ นะครับคู่นี้นะครับไปชมได้นะครับอ้าวบนเวทีมีมวยให้ชมนะครับแต่ระหว่างมนหนองตำลึงกับซูซันนะครับตอนนี้ มนหาอะไรหมดซูซันมนมดเอาซูซันอาจารย์ค่อยโอ้โหตอนนี้ มนโดนไปใหญ่เลยนะครับตอนนี้ มนโดนนะครับ เตะเสยขึ้นนะครับเบาๆนะครับ เตะเสยขึ้นเบาๆนะครับเป็นแม่ไม้มวยไทยอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับมองไม่ค่อยเห็นนะครับตอนนี้มนบอกว่า มนหรือเมานะครับไปหายเมาแล้วอาจารย์เขย่าอีกครั้งหนึ่งบอกว่าเอาหน่อยเพื่อความสนุก มานะครับครูซันบอกว่าโอ้ โหนะครับ อาจารย์ครับ ครูซันนะครับครูซันทำอะไรเอ่ย จูซัน จูซันเนี่ย จูซันนะครับ อาจารย์หลบไปดีนะอาจารย์นะ อาจารย์ผมไม่ขึ้นไปแล้ว ผมกลัวแล้ว อาจารย์มึกบอกว่ามาเลยบอก เรื่องเทนนิสเร็วกว่านี้ยังวิ่งทัน อาจารย์มึกบอก อ้าว ตอนนี้มนต์ยอม